วันนี้วันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นวันพระวันศีลวันอาสาฬหบูชา มื้อนี้เป็นวันทำบุญตักบาตรแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ หลังจากหันมานี้พ่อใหญ่สายก็อยู่กับฮั้วกับสวนแล้วพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายมาทำดี ทำความดีเพื่อส่วนรวม มื้อนี้เฮ็ดผู้เดียวพัฒนาผู้เดียวพี่น้อง นี่พ่อใหญ่สายก็ตัดหญ้าแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าจากถนนหนทาง หนทางเพื่อการเกษตรนี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ไฮ่ ไร่พ่อใหญ่สาย สวนพ่อใหญ่สาย สวนยาง อันนี้ก็ทางสาธารณประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ประมาณนี้แหละครับ ทางสาธารณประโยชน์ จากแยกหมู่บ้านมานู่น จากแยกวัดมา วัดสิริมงคล วัดบ้านล่ะครับ มานี่ทางนี่ทางไปเขื่อนไปอ่างเก็บน้ำนี่ครับพี่น้อง นี่พ่อใหญ่สายก็ตัดหญ้าแล้วล่ะครับ ตัดแล้ว ก็ยังบ่แล้ว ยังน้อยหนึ่งครับพี่น้องนี่ ยังน้อยหนึ่ง อันนี้ทำเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเด้อ อันนี้ถนนเพื่อการเกษตร ไปไฮ่ไปสวนไปหาปูหาปลา นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่สายก็ตัดสองข้างทาง แปนเออเติร์ดแล้วนี่พี่น้อง เหลืออยู่เสี้ยวหนึ่ง พ่อใหญ่สายก็สิตัดต่อครับพี่น้อง คือตัดฮอดพุ้นแล้วครับ ความยาวก็เฮ็ดผู้เดียว มื้อนี้ก็ตัดผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ ตัดผู้เดียวประมาณนี้ละ ประมาณนี้ ตัดผู้เดียวก็ประมาณ 300 เมตรครับพี่น้อง สองข้างทาง ประมาณ 300 เมตร ธรรมดามื้อนี้เพิ่นก็บ่เฮ็ดเวียกกันละพี่น้องเด้อ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาทำดีเพื่อส่วนรวม มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเจ้าของดอก มื้อนี้จักหน่อยก็จะพักผ่อนนั่นล่ะ ตัดหญ้าสองข้างทางนี่แล้ว แล้วก็จะพักผ่อนไปหาเลาะตั๊วพี่น้อง มื้อนี้ไปเบิ่งเล่นน้ำตกน้ำตกพุ้นแล้ว ไปเบิ่งคนพี่น้องนี่ มื้อนี้น้ำตกธารทองเด้อพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่สายจะตัดต่อพี่น้อง ตัดนี่เลย ตัดหญ้าให้มันแล้วครับพี่น้องเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าทำความดีเพื่อส่วนรวมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นไร่สวนของผู้หนึ่ง ฝั่งนั่นก็ของบ้านสวนพ่อใหญ่สาย มีสวนยาง แล้วก็ปลูกทุเรียนลง 30 ต้นพี่น้อง 31 ต้น ตัดยางออกเลยพี่น้อง ตัดยางออกเด้ ตัดยางออกเลยพี่น้องนี่ วันนี้มื้อนี้ก็ถือว่ามื้อวันพระวันศีลอยู่ดอก แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดเวียกส่วนตัวเด้อพี่น้อง นี่พ่อใหญ่สายก็มาตัด นี่ละ ตัดหญ้าสองข้างทาง แล้วก็หม่องนี้เป็นคูสระ คูสระ คูสระกั้นน้ำ กักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรนี่แหละพี่น้อง ของเฒ่าแก่เพิ่น ของอีกเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง ติดดินติดกัน ถนนเส้นนี้ก็ สมัยก่อนถนนเส้นนี้บ่มีดอก กับพ่อใหญ่สายก็กับฝั่งนั่น สละดินแบ่งให้เพิ่นคนละครึ่ง คนละครึ่ง เพื่อว่าจะได้สัญจรไปมาสะดวก ทางเส้นนี้ก็ไปพุ้นละพี่น้อง ฮอดเขื่อน ฮอดอ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบน อ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบนล่ะครับพี่น้องนี่ อันนี้พ่อใหญ่สายก็ มาตัดออก มาชำระล้างปากท่อเพิ่น ปากท่อ เพื่อยามน้ำหลากน้ำหลายมา มันก็จะได้ไหลสะดวกพี่น้อง เคยไหลสะดวก มันก็จะไปง่าย น้ำก็จะบ่ล้น จะบ่มีปัญหาถนนหนทางพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้พ่อใหญ่สายกะสาระกะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง วันนี้ทำดีเพื่อส่วนรวม ทำดีเพื่อสังคมเด้อ เล็กๆ น้อยๆ มื้อนี้ก็ถือว่าทำบุญ ถือว่าตัดหญ้าเอาบุญ ถนนเพื่อการเกษตรของทุกๆ คน คันเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดบักกระดิ่งบักกะโลงพ่อใหญ่สายนะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็กดบักกระดิ่งให้เด้อ กดซับสไครบ์ กดติดตามพ่อใหญ่สายนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ